ดู อี พี ที่สามมาแล้วครับ นี่เจอผู้หญิงไม่ได้ บอกแล้ว นี่เป็นไงครับเจ้าของร้าน โต๊ะให้พี่เขานั่ง
บริการดีด้วยนะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเอาของมาโชว์ อ่าเตรียมตัวมาแล้ว
สวัสดีครับ อะไรนะ
ทักมาทำไมอ่ะทักมันก็เบรกอ่ะ
ไอมีแอร์ไง
สำหรับสาวๆอะที่หนึ่งเลยอะขอบอก
เชียร์พ่อแรง
ยกให้เขาเลยแหละ
เชียร์พ่อแรง
entertain ด
มันเป็นสัญชาตี ญาณของพวกเรา
ไอ้ของพวกเราเฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนเอาลูกชิ้นตีนไก่
ร้านผมที
อ่า
รีบจูงมือเข้าร้านนั่งด้วย
คนมาอย่างนี้หมด